โอเคผมก็ต้องสวัสดีดักสวัสดีชาวเกมเมอร์ gaming ทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับพี่เนาะวันนี้นะผมพี่ก็มากับกิจกรรมสายฟรีนั่นเองซึ่งจากคลิปที่แล้วได้แจ้งไปข้อมูลเกี่ยวกับกิจกรรมสายฟรีวันนี้ก็กิจกรรมสายฟรีได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนั่นเอง
Okay.
วันแรกแจกอะไรแจกตัวละครนั่นเองเออนี่นะผมโอไลออนนั่นเองมา กดเข้าเกมมาปุ๊บเอ้ยกดเข้ากิจกรรมมาปุ๊บก็นี่เลยผมทางด้านของตัวละครเล่น สี่ วี สี่ สามเกมรับไปเลยนะผมนี่ซึ่งเป็นตัวละครใหม่ล่าสุดนะผมก็น้องคนไหนยังไม่มี สี่ วี สี่ ยินดีต้อนรับอยู่นะผมสามเกมรับไปเลยมาพี่ขอแต่งตัวแป๊บนึงโอเคผมมาแต่งตัวก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะผมมาตาแดงจัดมาเลยนะไม่ได้เติมนะเนี่ยเต็มอยู่แล้วนะ <laughs> โอเคผมมานี่นะผมซึ่งตัวละครรับจากไหนนี่เลยผมแค่น้องๆเข้ามาเล่นโหมดล่าล้างแค้นสามเกมรับไปเลยนะผมตัวละครแบบฟรีๆยกเซิร์ฟนี้และ skin ปืนก็คือให้น้องๆเล่นตัวละครโอไลออนนั่นเองนะผมจำนวนห้าเกมหกเกมก็ว่าไปนะผมจะได้ทางด้านของ skin ปืนร้อยนัดนั่นเองเอ้ยเข้าใจปะก็กิจกรรมก็สามารถเข้ามาอ่านกันได้และนี่นะผมนี่ท่าทางใหม่ล่าสุดรู้ไหมพี่นึกถึงอะไรนึกถึงไอ้นี่ <laughs> เอาไม่ใช่นะผมไม่ใช่เบนเทนนะเอ้ยอย่าไปหาทำกันนะเอ้ยอย่างฮาเลยพี่อย่างชอบเลยถ้ามันคล้ายจริงได้เวลาฮีโร่ โอเคผมก็กิจกรรมและยังไม่หมดนะผมกิจกรรมสายฟรีวันนี้มีอีกนะผมไปเดี๋ยวพี่จะพาไปดูกันก็คืออันนี้ไม่ใช่ของวันนี้นะท่าทางอะท่าทางพลังอาฆาตนี้ไม่ใช่นะท่าทางจะรับได้ในวันที่ยี่สิบนะผมเดี๋ยวท่าทางมาวันไหนเดี๋ยวพี่จะทำคลิปลงให้อีกทีหนึ่ง
Okay.
และกิจกรรมที่พี่บอกก็คือทางด้านของขวามือของพี่นี่ก็คือโลหิตอาฆาตนี้ซึ่งกิจกรรมนี้สายฟรีไม่ควรพลาดผมมีอะไรแจกบ้างไปเดี๋ยวพี่จะพาไปดูกันผมกดมาภารกิจนี้รับไปเลย skin ปืนร้อยนัดแบบฟรีๆ skin ปืนของโอไลออนนั่นเองและก็คือได้โทเค็นมาด้วยโทเค็นใช้ทำอะไรนี่นะผมใช้เพิ่มเวลนั่นเอง นะตอนนี้ก็โอไลออนพี่ก็เพิ่มเวลเป็นที่เรียบร้อย เวลหนึ่ง
I'm the only one chosen by Crimson.
เวล สองเวลสามเวลสี่จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวพาไปดูกัน ส่วนอันนี้ก็คือคล้ายๆกับเนื้อเรื่องบวกพลังแฝงเนี่ยเออเลื่อนเลื่อนไปก็เดี๋ยวน้องจะได้พลังแฝงของโอไลออนมาอัตโนมัตินั่นเองและที่พี่บอกคือสี่เวลมีอะไรบ้างมาเริ่มที่เวลสี่ครับเป็นทางด้านของตัว
Okay.
อีโวและ skin ปืน Barrett ปะเฮ้ย Free Fire มี skin Barrett ด้วยเหรอ
They think I'm
น่าจะไม่ใช่นะ <laughs> พี่อาจจะนึกไปเองมันคล้ายมากเลยนะทรงปืนเนี่ยมาทางด้านของเวลสี่ก็ skin ปืนนะครับผมเวลสามจะเป็นบัตรสร้างห้องจำนวนห้าใบเวลสองจะเป็นบัตรคูปองแลก skin ปืนจำนวนสามใบและเวลหนึ่งจะเป็นบัตร Diamond Royale สามใบและ skin ปืน Barrett ทุกเลเวลนั่นเองมามาดูทางด้านของ skin Barrett กันดีกว่าพี่ขอเรียกว่า Barrett แล้วกันนะผมเพราะว่าทรงมันได้นะคล้ายๆกับ skin Barrett เลยมาอยู่ในโหมด snipe ปะอ่าอันนี้ไม่ใช่คาไม่ใช่อ่าเฮ้ยนี่ไงอ๋อ skin นี้ไอ้ปืนอันนี้มันคล้ายอยู่นะคล้ายๆ Barrett เลยนะหรือว่า Barrett วะโอเคมาน้องคนไหนที่รู้ว่าคือปืนอะไรก็คอมเมนต์บอกพี่ไปได้นะผมโอเคบอกพี่หน่อยละกันพี่นึก ว่า Barrett เออ
They think I'm a monster.
ตรงมันได้นะ สวยมากเลย
I'll give them a monster.
มัวแต่ดู skin ปืนลืมอ่าน stat ปืนเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปอ่านมาก็กิจกรรมโลหิตอาฆาตอย่าลืมเข้าไปจัดเข้าไป เล่นกันนะผม
If they think I'm a monster,
สี่เวล ปลดล็อก รับ skin ปืนแบบฟรีๆนั่นเองโอเคมากิจกรรมสายฟรีต่อมาก็คือนี่นะผมผจญภัยดินแดนโลหิตรับไปเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นบัตรคูปองแลก
I'll give them a monster.
skin ปืนบัตรโกอาหารสัตว์อะไรแบบนี้นะผมก็รับกันแบบจุๆเลยและนี่นะผมคือทางด้านของศึกตัดสินราชาอาฆาตนั่นเองรับ skin ปืนอีกแล้วโอ้โหกิจกรรมนี้แจก skin ปืนแบบลืมๆนะแจกเยอะจัด skin ปืนตอนนี้พี่ได้มากิจกรรมวันแรกนะนี่ขนาดวันแรกปาไปสาม skin แล้วนะครับผมโอ้โหสายฟรีไม่ควรพลาดนะผมพี่มาย้ำอีกทีหนึ่งและนี่นะผมโทเค็นอีกแล้วโอ้โหแจกให้น้องๆเข้าไปเล่นนะผมและโทเค็นเอาไปทำอะไรนี่นะผมก็คือเอามาแลกชุดนั่นเองเอ้ยซึ่งกิจกรรมชุดนี้เดี๋ยวพี่ค่อยมาทำคลิปแยกให้อีกทีนะผมโอเคไปเดี๋ยวไปดู skin ปืนกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง และสเต็กปืนเป็นยังไงบ้าง ไป เริ่มที่บอกแรกนะผมนี่ เอ ซี แปดสิบ แมกกาซีนบวกหนึ่ง ลดแม่นยำ เพิ่มเจาะเกราะหนึ่งโอ้โห มา สกินต่อมาคือมาลิดนั่นเอง ก็คืออัตราการยิงหนึ่ง เจาะเกราะสอง ความเร็วในการเคลื่อนที่ลบหนึ่ง ซึ่งมันไม่ส่งผลอะไรอยู่แล้ว ไอ้เขาบอกอยู่นั่นแหละ มันไม่ส่งผลอะไรจริงๆ มาลิดนี้ถามว่าดีไหม ดีนะผม เจาะเกราะสองเลยนะ เอ้ย ก็อย่าลืมเข้าไป
If they think I'm a monster,
รับกันนะ ผมสกินมาเลตและสกินปืนต่างๆโอเคผมก็ประมาณนี้เลยละกันสำหรับกิจกรรมสายฟรี
I'll give them a monster.
แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ